It's terrifying. That we're meant to be.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ พวกผมดีม Dream channel นะครับ ก็ วันนี้เราจะมาเล่นเกม มายคราฟ เหมือนเดิมนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่า วันนี้เป็นคลิปอะไรนะครับ อันหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นคลิปขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตาม ห้าสิบ คนนะครับ ซึ่งมันอาจจะฟังดูน้อยไปนะครับ แต่ว่า ห้าสิบ ผู้ติดตามนะครับ กดผู้ติดตามให้ถึง หนึ่งร้อย คนนะครับ ผมจะทำคลิปเปิดหน้านะครับ คลิปแบบไม่เล่นเกมแล้วนะครับ เปิดหน้านะครับ เล่นเกมนะครับ ก็ยังเล่นเกมอยู่นะครับ ทำคลิปสลับทำคลิปแบบเปิดหน้า กับเล่นเกมไปด้วยนะครับ ถ้าทุกคนกดให้ถึง หนึ่งร้อย คนนะครับ หนึ่งร้อย subscribe นะครับ กดให้ถึง หนึ่งร้อย subscribe นะครับ ก็จะ ทำคลิปแบบเปิดหน้า แล้วก็ผสมกับคลิปเกมไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ห้าสิบ ผู้ติดตามนะครับ และก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ ก็และก็สามารถ และก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ผมถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ แล้วกดให้ถึง หนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับ หรือว่าหนึ่งร้อย subscribe นะครับ ผมไปทำคลิปแบบเปิดหน้า และ ทำคลิปไปเที่ยว เปิดหน้านะครับ แล้วก็รวมกับเล่นเกมไปด้วยนะครับ กดให้ถึงหนึ่งร้อย sub นะครับ มันจะมีสไป สไปเออสไปท่านผู้ชมดูด้วยนะครับสไปของผมก็คือท่านผู้ชมมาตรงนี้ก่อนนะครับ อึ๊บปื๊บปื๊บ นี่ก่อนนะครับ อ่า ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยห้าร้อยห้าห้าสิบ subscribe นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับห้าสิบ subscribe นะครับผมมาผมมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือ ห้าสิบ subscribe นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ปิดก่อนนะครับ ก็ขอบคุณ สำหรับหนึ่ง หนึ่งสำหรับห้าสิบ subscribe นะครับ ถึงมันจะน้อยไปนะครับ แต่ว่า ผมมาถึงครึ่งของหนึ่งร้อยนะครับ มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ยังไม่ถึงหรอกนะ มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ ถ้าหนึ่งร้อย sub ผมจะทำตามสัญญานะครับ ก็คือทำคลิปเปิดหน้านะครับ ทำคลิปแล้วก็รวมกับเล่นเกมไปด้วยนะครับ ก็ กดได้ถึงหนึ่งร้อย sub นะครับ ก็คลิปนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่อยากจะมาบอกผู้ชมว่า ขอบคุณนะครับสำหรับห้าสิบผู้ติดตามนะครับ หรือว่าห้าสิบ subscribe นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ก็ตัวอักษรนี่ผมทำเองนะครับ ก็ผมทำเองนะครับ ก็คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับห้าสิบผู้ติดตามนะครับ ถ้าหนึ่งร้อย sub นะครับผมจะตกแต่งตกแต่งตัวอักษรนี้สวยกว่าเดิมนะครับ ให้สวยมากขึ้นนะครับ ยิ่งผู้ติดตามเยอะผมก็ทำยิ่งสวยนะครับ ก็ ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการแจ้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ โอ้ตกอะ สำหรับวันนี้ Dream Dream Channel ก็ขอตัวขอ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ